สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ เพิ่งมีเวลานะคะวันนี้นะคะ โอเค วันนี้บีจะมาสอนการ ถามชื่อ ถามมาจากไหน สบายดีไหมนะคะ ชุดแรกจะถามเฉพาะ เน้นนะคะ เฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าเราเท่านั้นนะคะ เน้นนะคะ เรายังไม่รู้จักกันนะคะ เราจะถามคนอายุน้อยกว่าเรานะคะ โอเค มีตัวช่วยอีกแล้วค่ะ ขอใช้ตุ๊กตานะคะเพื่อนๆ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ Hallo, wie geht es dir? สวัสดี เธอโอเคไหม เธอสบายดีไหม Hallo, mir geht es gut. Danke. Und dir? สวัสดี ฉันสบายดี ขอบคุณมาก แล้วคุณล่ะ Mir geht es auch gut. Danke. Wie heißt du? เธอชื่ออะไร Ich heiße Doris. Und wie heißt du? ฉันชื่อ Doris แล้วคุณล่ะ ชื่ออะไร Ich bin B. Woher kommst du? ฉันชื่อบี เธอมาจากไหนเหรอ Ich komme aus Deutschland. ฉันมาจากประเทศเยอรมัน Welche Sprachen sprichst du? คุณพูดภาษาอะไรเหรอ Ich spreche Thailändisch und ein bisschen Deutsch. ฉันพูดภาษาไทยและก็เยอรมันเล็กน้อย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ชุดแรกผ่านไปแล้วนะคะ เรายังไม่รู้จักกันนะคะ เราถามชื่อสบายดีไหมมาจากไหนนะคะ เฉพาะเน้นนะคะ เฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ ต่อไปชุด2นะคะ ชุดที่2สำหรับ <coughs> ผู้ใหญ่คุยกันคนที่เราไม่รู้จักกัน เป็นทางการนะคะ เป็นการพูดที่สุภาพนะคะอันนี้จะเน้นเลยนะคะ เราจะพูดแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่รู้จักกันเราจะถาม เป็นประโยคที่สุภาพเป็นทางการแบบนี้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ Hallo, wie geht es Ihnen? สวัสดี คุณสบายดีไหม Hallo, mir geht es gut, danke. ฉันสบายดีขอบคุณ Und Ihnen? แล้วคุณล่ะสบายดีไหม Und Ihnen? แล้วคุณล่ะสบายดีไหม Mir geht es auch gut, danke. ฉันสบายดีขอบคุณ Wie heißen Sie? คุณชื่ออะไร Ich bin Siki. ฉันชื่อซิกกี้ Und wie heißen Sie? Ich heiße B. ฉันชื่อบี การตอบชื่อนะคะ เราจะพูดว่า Ich bin B หรือ Ich heiße B มันได้สองอย่างนะคะ หรือ My name is B ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้สามอย่างนะคะ ได้ชื่อไปแล้วเนาะ Ich bin B ฉันชื่อ B นะคะ B ถามต่อนะคะ ถามคนผมทองต่อ Woher kommen Sie? ผมทองตอบนะคะ Ich komme aus Australien. Aus Sydney. ฉันมาจากออสเตรเลีย มาจากเมืองซิดนีย์ Und woher kommen Sie? แล้วคุณล่ะ คุณมาจากไหน Ich komme aus Thailand. Ich komme aus Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย คนผมดำถามต่ออีกนะคะ Welche Sprachen sprechen Sie? คุณพูดภาษาอะไรเหรอ คนผมดำถามคนผมทองอีกนะคะว่าคุณพูดภาษาอะไรเหรอ Welche Sprachen sprechen Sie? คุณพูดภาษาอะไร Ich spreche Englisch und Deutsch. Ich spreche Thailändisch und ein bisschen Deutsch. ฉันพูดภาษาไทยและก็ภาษาเยอรมันเล็กน้อย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เอาแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ไม่ต้องยาวนะคะ นี่ก็เริ่มแรกเนาะคะเพื่อนๆ ใครที่อยากจะมาอยู่เยอรมันมาทำงานมากับแฟน เราต้องเป็นภาษาเยอรมันนะคะ คนที่เยอรมันเขาพูดเฉพาะภาษาเยอรมันนะคะ เขาไม่พูดภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ ส่วนน้อยมากเขาจะพูดภาษาอังกฤษนะคะจำเป็นนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย